ของน้องราม Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft From the Fog นั่นเอง แล้วก็ซีรีส์ Hardcore นะครับ ไม่ต้อง ถามว่าหายไปไหน ก็ยังอยู่กับเราอยู่เดิม แต่ อาจจะยังไม่ได้ลง มาลง From the Fog ก่อน เอาละครับ แต่ถ้าเห็นของผมฟูขนาด มันน่าสงสัยนะ ไม่ผมไม่ได้เสก แต่ ผมไปเล่นมาอัดคลิปแล้วไฟล์เสีย เลยเอามาลงไม่ได้นะครับ ว่า ตามนั่นแหละ ไฟล์มันเอามาลงไม่ได้ทุกคน แล้วก็การลง raid มา แบบมันเสียหมดเลยอะ่ะ แล้วก็ เห็นที่มือผมไหม อันนี้เป็นของแร ผมเจอปีศาจเต้นได้ มันร้องเพลงให้ผมฟัง แล้วทีเนี้ยผมก็ให้โกเลมฆ่า เพื่อผมจะเอาอันนี้มา craft ดาบ damage 18 damage โคตรแรง บอกเลยใครได้ไปนี่ และที่สำคัญนะทุกคน ผมเสียดายไฟล์เพราะว่าผมเจอ ไอหมอก หรือชายที่มากับหมอกนั่นเอง ผมเจอ เดี๋ยว leave now ไม่ออก ไม่ออกก็ไม่ออก เอาดิ โหด ตัดป้ายทิ้งอะ ผมต้องเตรียมอาหารตอนเนี้ย <coughs> นี่ผมมาเล่นตอนเช้านะสีแบบเสียงแบบอาจจะไม่แบบ ยังไงอะ เสียงก็แบบแปลกๆหน่อย อันนี้ก็ไข่โกเลมนะครับ ผมตีเลยแล้วมัน drop ผมก็งงอยู่มัน drop ได้ไง ปกติมันไม่มีโอกาสที่จะ drop เลยนะคน แต่อยู่มันก็ drop ผมงงมากได้ไหมมัน drop มาเนี่ยผมว่าไม่แปลกหรอก เอาขวานด้วย เพราะว่าผมจะเอาขวานไปตีบวก แล้วผมก็ได้ไปหาอุปกรณ์การทำเซนสตาร์เวอร์ชูดมาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก้าวางอย่างนี้ นี่ดาบ damage 18เลยทุกคนโคตรแรง แต่ผมอาจจะไม่ใช้เป็นดาบหลักเพราะว่าอุปกรณ์มันหายากมากๆ เพราะว่ามันไม่ค่อยจะเกิดด้วยตอนที่ผมบอกเพราะว่ามันไม่ค่อยเกิดคน ที่พอทาน ผมต้องใช้แบบ นานๆทีใช้แบบเจอตัวโหดๆบอสอะไรพวกเนี้ย ผมถึงจะใช้นะ ว่าแบบยังไงมันแบบมันยากอะทุกคนกว่า จะได้อันนี้มา ซึ่งผมหามาถ้าเป็นเวลาในเกมอะ คือวันนี้จะเป็นวันที่10แล้วแต่ ผมจะกลับมาเริ่มเป็น1วันใหม่เพราะว่าไฟล์มันเสีย ผมลงทุนมากเลยเนี่ย บอกเลย คลิปผมไม่ดีตรงไหนบอกได้นะครับผมจะได้ไปแก้ไข ผมก็จะรอเตามันเผาเสร็จก่อน แต่ไอ้พวกนี้มันแบบ คือมันขาย ของดีๆงั้นเลยทุกคนดูดิ เนี่ยไอ้สตูกระต่ายเนี่ย แบบมันได้ค่าอาหารเยอะมากเลยทุกคนแล้วผมมีเอเมอรัลด์เนี่ยก็จะเอาซื้อสตูกระต่ายแต่ผมว่า ไม่อยากได้ตอนนี้เพราะว่ามันยังไม่จำเป็น แล้วก็ผมจะหยิบมันมากินเผื่อตอนนี้ผมหิวผมก็หยิบไป แล้วผมก็ต้องเผื่อพวกไม้ไว้ด้วย มันจะเป็นหวัดด้วยทุกคน แล้วผมก็ต้องไปตัดไม้เผื่อไว้ ว่าผมต้องไปลงเหมือง แล้วใบไม้ไม่หายด้วยทุกคน โอเคผมพร้อมจะลงเหมือง ปลาไว้ด้วยทุกคน พยายามแบบ ก็ต้องวิ่ง ก็จะรีเลือดด้วย ด้วยการ drink water ถ้าเป็นน้ำแบบ น้ำดีๆทุกคนมันจะแบบ ถ้าเป็นน้ำดีๆอ่ะมันจะ กินแล้วมันจะแบบไม่เป็นไรเลยทุกคนมันกินแล้วแบบอยู่ดีเลยมีสุข แต่นี่มันแบบเหมือนจะเป็นน้ำไม่ค่อยดี อาจจะกินแล้วมันติดพิษไงแต่ คิดเฉย เดี๋ยวรอเลื่อนรีนะคะ แบบจะรีอ่ะ แล้วผมก็กินโปเตโต้ไปเลย นี่ มันจะมีหลอดดำๆอยู่ตรงค่าอาหารถ้าเราแบบ วิ่งจนเหนื่อยค่าอาหารมันก็จะลดให้เราเห็น จะบอกเรา ผมไม่อยากเจอไอ้หมอกเลย ผมเจอไอ้หมอกทีไรนี่มันน่ากลัวทุกที ทำลึกปะเนี่ยโอ้ยทำตัน อันนี้คือสถานที่แรกที่ผมเจอกับไอ้ตัวที่มัน สามารถคับดาบอันนี้ได้แต่มันหายไปว่าตีไม่ทันผมตีมันจะตายแล้วทุกคนแต่มัน ผมตายก่อนไอ้ตรงนี้เลยกับดักกับดัก กับดักหนีบเนี่ยแต่โดนหนีบขา เฮ้ย ได้ยินเหมือนเสียงอะไรก็ไม่รู้อะทุกคน โรลเลอร์เอลิเมนต์มอส เดดขาวบัวตาย เฮ้ยมันจะมืดแล้วนี่หว่า เฮ้ยเหมือนได้ลง อุ้ย ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่ใครอยู่ก็อยู่ไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยโอ้โหโอ้ยเชี่ยคอขาดไม่อยู่แล้วเว้ยจะมืดแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วน่าทำฟาร์มต้นไม้ไว้ที่บ้าน อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วอยู่แล้วเจ็บก็เจ็บไปเลย กูเจอเมื่อกี้หยองหยองหยอง ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย อยู่แล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย ใครจะบ้าอยู่ก็อยู่ไปเลย ไม่เสี่ยงดีกว่าตรงนั้นอะ ฐานก็ได้เยอะเหมือนเดิม อุ้ยเหี้ยทุกคนตีโคตรแรงอะ มาลงเก็บฐานหน่อย โอ้ยตก เฮ้ยต้องรีบขึ้นนี่หว่าลืม จะมืด เฮ้ยมันมืดแล้วเหรอ เฮ้ยมันมีเสียงดนตรีระทึกอะเสียงถ้ำหรือเปล่า เฮ้ยจะมืดจริงนะเนี่ยทุกคน จะมืดเต็มทีแล้ว อุ้ย เก็บมันอยากเจอ ไปวิ่งโดนเลยทุกคน แต่คืนนี้จะอยู่ MP ไปอยู่โก Iron Golem ครับเพราะว่า นี่ผมแบบ พร้อมอ่ะ หลายอย่างผมก็มัน full option แล้วแหละ <coughs> ผมก็พร้อมบวก ผิดเตาเหรอ ใส่ผิดเตาตัวทีครับ มา ความมืดความอลเวงมันได้มาทุกคน เตรียมตัวไว้อย่างดีแล้ว <coughs> มันมาแน่นอน ไอแมน from the fog เนี่ยมันมาแน่นอน คิดไว้นะ ผมต้องการบล็อกไปต่อ เพื่อเอาไว้หนีมัน <coughs> เสียงผมเหมือนมีเสลดติด เหมือนมีเสลดติดอยู่ที่คอด้วย เฮ้ยเราได้เวลด้วยทุกคน เหล็ก14ก้อนนี้เราจะเอาไว้ช่วย Iron Golem ในตอนที่มันจะลำบากกันทุกคน เออ เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไปมีเสียงเหรอ ไม่เอานะ เอ้า ตกใจนึกว่า Iron Golem ตาย พระจันทร์ก็จะเต็มดวงโอ้ ซอมบี้อีกแล้ว เนี่ยมีเสียงซอมบี้หนูในหมู่บ้านทุกคนแต่ไม่มีซอมบี้เลย จะเจอไอ้หมอกไหมนะ เจอแน่นอนไอ้เขียวนี่คน มันชอบระเบิดอะ ผมว่าผมอยู่ข้างบนแล้วนะมันยังระเบิดได้อีก วิธีการต่อบล็อกกับผมมันไม่ดีทุกคนแต่ เพราะว่าสมมติบล็อกมันเลยเป็น2บล็อกใช่ไหมทุกคนแล้วไม่ติดไฟปักท็อตอะไรพวกนี้ พวกซอมบี้อ่ะมันจะเกิดได้ทุกคน แต่ผมก็ทำแบบนี้บ่อยแล้ว ไม่มีเสียง อะไรอ่ะ ลงตายอีกอะ เอ้าไอ้ลงกอเลมไปปัดมันทำไม เฮ้ย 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 อีพี่บ้าเอ้ย ไอ้ลงกอเลมโหดจัด ฆ่าผี ฆ่าผี ผมยังฆ่าผีไม่ได้ทุกคน ไอ้ลงโกเลมโหดเกิน เราฆ่าผีไปแล้ว แต่แล้วโกเลมในหมู่บ้านมันก็ดีจริงๆนะ โอ้ย เอาไม่ดีสำหรับผมตอนนี้ก็คือ creeper ระเบิดอีกแล้ว หมู่บ้านมันก็ดู อ๋อไฟกระพริบเหมือนเดิมเหรอ ไม่ใช่เจอหน้ายิ้มไอ้หมอกขึ้นมานี่ ผมนี่ลั่นเลยนะ ตอนวิ่งมาหาผมนี่ผมลั่นเลย บอกเลย น้ำจากไรนา ว้าย โอ้ย ได้ยินเสียงแปลกๆก็ชึกชึกโอ้ โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว น่าจะแบบเลี้ยงม้าไว้สักตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งสองตัวทุกคน เฮ้ย เขามีโปรซีดเหรอโปรซีเซ็ตเหรออ๋อสเกลโปรแน่เลย ระเบิดอีกแล้ว โอ้ยยังทำอะไรไม่จบไม่สิ้นเลย ระเบิดรอบสองอีกแล้วโอ้โหทุกคน อู้มันยิงไกลอ่ะยิงคมด้วย จะตายอีกแล้ว แป๊บมันแบบ แถวนี้มอนก็เกิดเยอะเหลือเกิน ก็ต้องกบดินอีก ไม่ทัน เฮ้ยอะไร โอ้โอ้ไอ้หมอก โอ้ไอ้หมอกอีกแล้ว ยิ้มฟันขาวมาเลยอ่ะ อย่าให้เห็นอีกนะไอ้หมอก อยากเจออีกโอ้ยสาบขาวแตกเดี๋ยว โอ้ยเป็นรูอีกแล้ว ผมว่าจะไม่เจออีกนะทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอันเนี้ยเนี่ยโคตรเกลียดเลยแต่ผมก็ยังไม่รู้นะมันคืออะไร ดวงตาอายปริศนาโอ้ เฮ้ย เอ้ยแล้วเผยมองหน้ามันเฮ้ย โอ้ย เอ้ยตัวอะไรอ่ะ มีอะไรด้วย นี่แมนดอกกระดูก What the แมนดอกกระดูก What the hell เฮ้ย เอ็งเจ้าไปไกลเลยเนี่ยไอตัวนี้ผมเกลียด ตอนที่ขุดอย่างเดียวครับ เฮ้ยอย่าให้มันมาตัวอันตรายเลยทุกคนไร้กาจมาก เฮ้ยเช้าแล้วเว้ย คืนนี้เรารอดแล้ว เย้ มัน ที่สุด ในที่สุด ถึงตอนเช้าสักที เราจะได้ไปทำวัตถุจะได้ไปหาวัตถุดิบกันต่อ ไปครับไปยาวๆ ดึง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  วันที่ 4สมมติเราเข้ามาเล่นมันจะรีวันใหม่หมดเลยนะทุกคน นี่คือถ้ำที่ผมเคยลงไปแล้ว แต่ด้วยความที่ผมเคย ลงไปแล้วผมก็น่าจะเสียมั้ง โอ้ยเสียอะไรแล้วโดนยิงเลย มันอยู่ข้างล่างมันยิงผมได้นะทุกคน มันเก่งขนาดไหนเก่งเกินไปค่ะ ดูดิ เล่นบท hard แล้วอะไรอะไรมันไม่ยิงยากวะ โลก็ไม่ได้เอามาโอ้ยโลพังโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยคม โอ้ยมันยิงคมกริบเลย ผมจะไม่ทนแล้ว โอ้ยไม้ก็หมด ผมไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงละ ไปฆ่ามัน แต่มันขับโลได้อยู่ โอ้ยดูไอ้สเกลฉันจะไปฆ่าแก แกทำฉันเจ็บแสบ อุ้ย ยังไม่ทันไปฆ่าสเกลเลยเจ็บซะแล้ว สเกล มันเป็นอะไรกับฉัน ไปทางไหนวะ ฝั่งนู้นวะ ฝั่งป่านู้นมั้ง จะใช่นะครับทุกคนอุ้ยเหยียบ โอ้ยเจ็บแล้ว ดีทางอะไรตรงนี้ ทำไมผมชอบเรียกแต่ NPC อะเมื่อก่อนผมเรียก NPC แต่เดี๋ยวนี้ผมก็เรียก Villager นะแต่ ไปติดปากกับคำว่า NPC อีกอะ แล้วแต่คนอะนะ ใครถนัดเรียกแบบไหนก็ เรียกไป ถนัดเรียกกับพวก NPC ใช่ไหม และสำคัญนะคือผมต้องคอยถือโล่อยู่ตลอดเวลา เพื่อเจอตัวอะไรแปลกๆนี่ไง มาเร็ว โอ้ยเจอตัวอะไรไม่รู้กูนอ่ะมันเป็นกูนอ่ะ โอ้ย ดูเลยดูเลย โอ้ยกำลังจะต่อไม้เลย โอ้ย my god โอ้ย เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับช่องน้องราม Channel ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บสำหรับคนที่กดติดตามกด subscribe กดแชร์ เพื่อมาดู EP ต่อไปได้เลยนะครับ EP 2